สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่แบบ ทำมาหมดแล้วนะคะ เราก็มาพบกับหน้าที่ยากที่สุด นะคะของเรื่อง การคูณนะคะ การคูณในวันนี้ ซึ่งรอบสดเนี่ยเขาก็ได้เรียนไปแล้วแหละ อันนี้เป็น กลุ่มวิดีโอนะคะ ครูก็จะเฉลยให้หมดเช่นเหมือนกับรอบสด เพราะว่าเรื่องนี้ยากจริงนะคะ เรามาดูนะ เขาให้เติมนะคะ ตัวเลขแสดงจำนวนที่ทำให้การคูณเนี่ยมันถูกต้องครบถ้วนเป็นจริงนะคะ มีคำตอบแค่คำตอบเดียวเท่านั้น อย่างแรกนะคะ เราต้องรู้เรื่องของการคูณ2หลัก ซึ่งเราคูณ2หลักเป็นแล้ว ทีนี้อย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่าบรรทัดเนี่ยนี้มันคือการบวกกัน นะคะ เราทำอะไรได้เรารีบทำนะคะ นี่ก็บวกเลย6บวก0ได้6 3บวกอะไรได้7ใส่ไปก่อน3บวก4ใช่ไหม ต่อไป7บวก8ได้15ทด1เป็น2ใส่อะไรได้ใส่ไปก่อนนะคะ ใส่อะไรได้ใส่ไปก่อน ทีนี้ครูจะใช้ปากกาคนละสีสำหรับการคูณแต่ละหลักนะคะ แต่ว่าข้อนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้คนละสี เรามาดูเลขท้ายนะคะ อันแรกเลย เรามาดูตรงนี้ก่อน เรามาดู736ก่อนนะคะ เรามาดู736ก่อน ซึ่ง736มันจะเกี่ยวกับหลักนี้ หลักหน่วยคูณ เพราะว่าเป็นหลักแรกใช่ไหม เป็นหลักแรก ก็คือเราต้องคิดว่า2คูณอะไรแล้วลงท้ายด้วยเลข6 2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 3เป็น6ใส่3ไปก่อนนะ แต่ทีนี้3มันคูณอะไรแล้วได้70กว่า มันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น สมมุติฐานว่า2คูณ3ไม่ถูก เราก็เปลี่ยนอีก2อะไรได้ลงท้ายด้วย6อีก2คูณ8ถูกไหมคะ2คูณ8ได้16เห็นไหม ทดไปแล้วนะ1นะ ทดไปแล้ว1นะคะ ทีนี้8คูณอะไรได้72เพราะว่าตรงนี้มันคือ73มันบวกทด1เราก็ไปดูสูตรคูณ8คูณอะไรได้72ก็คือ8คูณ9นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ น่าจะเป็นเลข9 8 9 72บวกทด1เป็น73ตรงเป๊ะ เรามาดูตรงนี้ หลักต่อไป หลักนี้2คูณ2เป็น4ถูกต้อง2คูณ9เป็น18ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตามนี้นะคะตอบตามนี้ ข้อที่1ต่อไปเรามาดูข้อที่2เริ่มยาก ข้อที่2มาดูตัวเลขนะคะ50อะไรคูณกับอะไร4นะคะ
បនខ្លះទៅបនបានស្រះ ហើយទៅបន ស្នប់
นะคะ ก็เอา2อันนี้นะคะ มาบวกกันก่อนเนาะ2บรรทัดนี้มาบวกกัน ก่อนที่จะบวกเราอย่าลืมว่าบรรทัดเนี่ยมันคือการคูณหลักที่เป็นหลัก10การคูณที่เป็นหลัก10เติมอะไรไว้ล่วงหน้า เติม0ไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็น4บวก0ได้4ล่วงหน้าแล้วนะคะล่วงหน้าได้ตัวเดียวเท่านั้นแค่นี้นะคะทีนี้เรามาดูที่หลักหน่วยก่อนนะคะว่า4คูณอะไรได้4บ้าง4คูณ1ไงถูกไหม4คูณ1ได้4 4คูณ5ได้20ใส่ไปก่อนนะคะต่อไปเรามาคูณที่หลัก10หลัก10อะไรคูณ1ได้0มันมีไหมคะมันก็ต้อง0ใช่ไหมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นหลักหน่วยผิดหลักหน่วยผิด4คูณ1ไม่ได้แล้ว4คูณ2 8 4 32 4 4 16 4 5 10 4คูณ6ดู4คูณ6ดู4 6 24เขียน4ทด2ต่อไป4 5 20บวกทด2เป็น22เนี่ยต่อไป6คูณอะไรลงท้ายด้วย0บ้าง6คูณ5ถูกไหม6คูณ5ได้30เพราะฉะนั้นลองเอา5ตรงนี้ดู5คูณ6ได้30ใส่0ทด3ดูทดคนละสีให้ดูแล้วนะต่อไป5คูณ5ได้25 25บวก3ได้28ลองบวกกันนะคะถ้าได้เป็นตามนี้ก็ถูก4บวก0ได้4 2บวก0ได้2 2บวก8ได้10ใส่0ทด1 2บวก1ได้3ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตามนี้นะคะข้อ2เรียบร้อยต่อไปมาดูที่ข้อที่3ข้อที่3 สิ่งที่ทำได้ขั้นตอนที่1โปรดจงจำไว้บวกค่ะ1บวกอะไรก็ไม่รู้ แต่อย่าลืมว่าตรงนี้ต้องเป็น นี่ ต้องเป็น0ใช่ไหมต้องเป็น0เพราะว่ามันคูณหลัก10ให้เติม0ล่วงหน้า0บวก0ได้0 1บวกอะไรได้3ก็บวก2ไง นี่คือสิ่งที่เราจะเติมได้เพื่อให้การคูณนั้นมันง่ายขึ้นนะคะเพื่อให้การคูณนั้นมันง่ายขึ้น ต่อไปเรามาดู หลักหน่วย นะคะ คูณแล้วได้0แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องคูณได้เป็น10ขึ้น2คูณอะไรได้0บ้าง2 5ใช่ไหม แล้ว5คูณอะไรได้ลงท้ายด้วย10 5อะไร5 2ไหม ลองก่อนนะคะขอลองแป๊บหนึ่ง5 2เป็น10ทด1 5 2เป็น10เป็น11ใส่ไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งเชื่อครู ต่อไป เปลี่ยนสี6คูณ2ได้12ทด1ทด1สีดำแล้วนะ6คูณ2ได้12เป็น13ถูกไหมคะ ไม่ถูกเพราะฉะนั้น เปลี่ยนเลขครับ เปลี่ยนเลข เอาเลขอะไรดี เลข2ไม่ได้เอาเลข4เลข4 5คูณ2เป็น10ทด1 5 4 20บวกทด1เป็น21ต่อไป หลัก10 6คูณ2ได้12ทด1 6คูณ4ได้24บวกทด1เป็น25น่าจะถูกต้องแล้วนะคะบวกเลย ตอบตามนี้ค่ะข้อที่3ให้รู้จักคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะคะวิชาคณิตศาสตร์ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4สิ่งที่ทำได้ขั้นตอนที่1บวก หลัก10เติม0บวกเลย8บวก0ได้8 0บวก6ได้6หมดแล้ว นะคะหมด แล้ว ทีนี้เราก็มาคิดแหละอะไรคูณกันแล้วได้8อะไรคูณกันแล้วได้8แล้วคูณกับ2แล้วได้10ขึ้น คูณกับ2แล้วได้10ขึ้น นะคะอ่ะ29ไหม ลองดูนะ9คูณ2ได้18ทด1 9คูณ2ได้18บวกทด1เป็น19แต่อันนี้มันคือ0มันต้องเป็น20เพราะฉะนั้นผิด อะไรอีกล่ะ3คูณ6ไหม3 6 18ทด1 3 6 2 12เป็น13ผิดอีกแล้ว ไม่ได้อีก อะไรดีล่ะ4 7ไหมได้28หรือ7 4ดีอ่ะ7 4แล้วกัน7 4 <laughs> ดูนะคะ เพราะดูน่าจะเป็นไปได้4คูณ7 28ทด2 4 2เป็น8บวก2เป็น10น่าจะถูกแล้วนะ ต่อไปหลัก10เติม0 8คูณ7ได้56เขียน6ทด5 8คูณ2 16บวก5เป็น21ถูกต้องเป๊ะ1บวก1ได้2สับลงมา ข้อ4ตอบตามนี้นะคะ ไปหัดทำดูก็ได้นะคะไปหัดทำดูโดยที่แบบครูไม่บอก <laughs> ข้อที่5ข้อที่5สิ่งที่ทำได้ขั้นตอนที่1เติม0ตรงหลัก10ตรงที่คูณหลัก10นี้ บวกเลย1บวก0ได้1อ้าว6บวก0ได้6อ่ะได้แค่นี้นะคะได้แค่นี้ ต่อไป เรามาดูเลขแรก9 9คูณอะไรแล้วลงท้ายด้วย1 9คูณ1ถูกไหม9คูณ1แล้ว9คูณอะไรได้60กว่า9 5 45 9 6 54 9 7 63อ่ะลองดู ก็ได้เป็น 9 1 เป็น 9 9 7 63 ทีนี้เกิดปัญหาแล้ว 3อ๋อขอโทษ ครูก็ตาลาย เกิดปัญหา 3 มันบวกกับ 7 เห็นไหมเห็นไหม ถ้า 3 บวก 7 มันได้ 10 อ่ะ มันต้องทด 1 ตรงเนี้ย ใช่ไหม เดี๋ยว มันไม่น่าจะถูกอ่ะ เดี๋ยวรอดูนะ รอดูการคูณอีกหลักหนึ่ง 3 คูณ 1 ได้ 7 อ่ะ
ทำเพลงกับนี่
มันไม่ถูกนะคะเพราะฉะนั้น
เพลงที่
ผิด ทำใหม่ ทำใหม่ นะคะ ทำใหม่ 9 คูณ 1 ไม่ได้ ก็เหลือแค่ 9 เดียว 9 คูณ 9 ได้ 81 ทดไว้เลย 8 แสดงว่า 9 คูณอะไรแล้วได้ 50 กว่า เพราะว่า 60 เนี่ยมันต้องเอามาลบกับ 8 เอามาบวกกับ 8 อ่ะ มันถึงได้ 60 กว่า ถ้า 9 7 63 63 บวก 8 มันได้ 70 กว่า มันไม่ถูก เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น 9 คูณ 6 ดูนะคะ 9 คูณ 6 ได้ 54 54 บวก
ได้ออกล้าน ในเรานี่
8 ได้
ทุกถ้วย
62 ถูกนะคะ
ทุกโต
ต่อไปหลัก 10 3 ค่ะ
ผมไม่มีทุ่มหมด
เติม 0 ก่อน 3 คูณ 9 ได้ 27 ทด 2 3 6 18 บวก 2 เป็น 20 ได้แล้ว ได้แล้ว ตามนี้เลยนะคะและมาบรรจบที่ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย บวกกันก่อน 4 บวก 0 ได้ 4 เติม 0 ให้เรียบร้อยละ มันเติม 0 ให้เรียบร้อยละ เราก็ได้แค่นี้ถ้างั้นนะคะ ก็คิดไว้เลย 7 คูณอะไร 7 คูณอะไรได้ลงท้ายด้วย 4 บ้าง ก็คือ 7 คูณ 2 มีอันเดียว <laughs> 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 7 2 14 บวกทด 1 เป็น 15 ได้ละ อันนี้ 5 บวก 5 เป็น 10 ทด 1 ทด 1 ไว้ล่วงหน้าตรงนี้นะ นะอย่าเพิ่งหรือว่าอย่าเพิ่งบวกดี อย่าเพิ่งบวกแล้วกัน เดี๋ยวงงนะ ต่อไป มาดูหลักต่อไป อะไร คูณ7แล้วลงท้ายด้วยเลข5มีตัวเดียวค่ะคือ7 5 35เพราะฉะนั้นอันนี้เติม0เรียบร้อย5 7 35ใส่5ทด3 5คูณ7ได้35 35บวก3เป็น38เรามาดูนะคะว่าบวกกันแล้วตรงนี้ถ้าตรงนี้ได้0ก็คือถูก5บวก5เป็น10ใส่0ทด1 8บวก1เป็น9บวกทด1เป็น10ใส่0ทด1ถูกต้องค่ะ เป็น4เพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบตามนี้นะคะ เอาลองไปหาแบบฝึกเพิ่มเติมดูหรือว่าลองดูครูแล้วลองลบแล้วลองนั่งคิดเองดูก็ได้นะคะก็วันนี้สวัสดีค่ะ